ขณะนี้เป็น แหล่งท่องเที่ยวใหญ่ที่เรียกว่าเยหลิว อยู่ ตอนเหนือของเกาะไต้หวันใกล้เมืองจีหลง เป็นกลุ่ม ก้อนหินที่ผ่านการกัดเซาะของน้ำทะเล ทำให้ กลายสร้างเป็นมหัศจรรย์ สิ่งประดิษฐ์ มีพระนางคลีโอพัตรา ในรูปทรงคล้ายเหมือน หลายท่านหลายองค์ บางคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าเป็นแยกแรก แล้วต้องกล้าเดินปีนขึ้นมา บนเขา ก็ต้องระวังลื่นนิดหน่อย มีเจ้าหน้าที่คอยเตือนเนี่ยแต่งชุด เสื้อสีเขียวสว่าง คอยเตือนว่าห้ามล้ำเส้น
여기 앞에 보시면
เขาจะมีเส้นแดง ห้ามเดินข้ามจุดนี้ไป นั่นก็เป็นทะเลภาคเหนือแล้ว มองไปไกลที่เห็นเป็นภูเขาเนี่ยก็ จะ ไปทางญี่ปุ่นละ เรามาเคยมาที่นี่อย่างน้อย20 ครั้ง ดูภูเขา นี่เป็นเนินที่หนึ่ง คนมักจะเดินข้ามไปเพราะว่า มันอยู่เหลื่อมๆมองไม่เห็น ต้องเลี้ยวซ้ายเข้ามา ถึงจะเลยไปถึงจุดที่เรียกว่าเป็น สัญลักษณ์ของพื้นที่เยหลิวคือพระนางคลีโอพัตรา ซึ่งคอกำลังจะขาดเพราะโดนฝนโดนลม กัดเซาะไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งคอก็คงจะ ตกล่วง เราเคยมาถ่ายที่นี่หลายครั้งแล้ว มุมที่มีพระนางคลีโอพัตรา โอ้ต้องย่อขยายไปเยอะเลย แม้แต่บนยอดเขานั้นก็เคยปีนขึ้นไปแล้ว สวยงามมากนะครับคุ้มค่าการเดินทาง บัตรผ่านประตูแค่120เอง ในวันที่เราอายุ68มาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ที่เห็นอยู่นี้เป็นรูปจริงคลีโอพัตราที่ คนเนี่ยเข้าคิวจะเข้าไปถ่ายกับตัวจริงของคลีโอพัตรา มองไกลๆนะอยู่ด้านหลัง แต่จริงๆแล้วยังมีอีกมุมหนึ่งอยู่ทางมุมนู้น ไกด์บางคนไม่รู้ ก็เลยพาคนมาแล้วมายืนรอเสียเวลาอยู่ตรงเนี้ยมองเรือไปไกลๆ จะเห็นว่าคลีโอพัตรามีอยู่ ท่านเดียว ทั้งนี้ความจริงมีหลายมุมอีกหลายจุดที่มีรูปทรงคล้ายกัน แต่จุดนี้เป็นจุดท็อปฮิต จุดท็อปฮิตที่คนอยากจะไปถ่ายแล้วคนต้องไปยืนแล้วข้างหลังก็มาเข้าคิวรอกัน นี่คือสถานที่เยหลิว นะอยู่นั้นชีวิตคนเราก็มีอยู่ที่มุมมอง นะถ้ามองผิดก็ติดขัดอึดอัดไปหมด เราก็เปลี่ยนมุมมองซะก็ได้นะ หันมาทางนี้ก็กลายเป็นทะเลสาบเป็น ทะเลกว้างเป็นเกาะใช่ไหม นั้นจุดนี้เป็นจุดที่ให้ข้อคิดเราว่า คนเราอย่ามองอะไรจากจุดเดียวไม่งั้นมันจะกลายเป็น กบในกะลา หันหลังมาดูอีกมุมหนึ่งมองตะแคงมองข้าง เราก็จะได้มุมมองที่หลากหลายนะครับเนี่ยไปตรงนู้นอ่ะ ที่เห็นไปไกลๆตรงนั้นโอ้โหมันจะมี ราชินีระดับ คลีโอพัตราอีกหลายคนเลยรอเราอยู่ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องหันมุมมองไปในทิศทางที่เหมาะกับเขา เนี่ยตรงนั้นเห็นไหมตรงนั้นเห็นไหมคนก็นึกว่ามีราชินีอยู่คนเดียวเราไปเจอราชินีอยู่ตรงนั้นอีกตั้งหลายหลายท่าน สวยด้วย ก็เลยสรุปว่าคนเราอย่าไปหยุดอยู่กับมุมมองที่ใดที่หนึ่งให้หันหลังหันข้างหันมองเอาจากกรอบของเรา เนี่ยจริงๆมุมนี้ก็มีคลีโอพัตราอีกหลายคน ฝากไว้นะครับ มุมสวยๆทั้งนั้นเลย ด้านนี้ก็สวย มองต่ำลงก็เห็นหลุมเห็นบ่อ ไม่สะดุด หัวทิ่ม มองสูงขึ้นก็จะได้เห็นแสงอาทิตย์แสงสว่าง ชีวิตคนเราก็อยู่ที่การใช้สายตามุมมอง และการวินิจฉัยใช่ไหมครับ